นั่นคือมันยังบ่แม่นทางออกพี่น้อง บัดนี้การปฏิบัติธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย การบรรลุธรรมแต่ละคนสิเป็นพระวะ เป็นฆราวาสหรือเป็นพระ แต่เป็นพระเขาเจ้ามีเวลาหลายพี่น้อง เฮายุ่งยากแต่เรื่องการปฏิบัติคือเก่า เพราะว่าธรรมะแนวอื่นก็ฟังมาหลายแล้ว แต่เอาแบบว่าเฮ็ดจั่งใดคนเฮาจั่งสิหมด บัดนี้สมัยพระพุทธเจ้านี่ ผู้ที่บรรลุธรรมได้เร็วที่สุด จนพระพุทธเจ้าตั้งไว้เป็นผู้ตั้งขี่ออกจากเลย เพื่อออกตามหาพระพุทธเจ้า นี่แค่บุญแค่สังเปิดออกมานะ ได้ฮู้แล้ว พอได้ฮู้ว่าพระ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็เป็นเวลาแห่งลุได้คือกัน อย่างการปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นฆราวาสก็ปฏิบัติธรรมก็บรรลุได้คือกันพี่น้อง บ่จำเป็นว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลของเก่า บุญเก่าที่เคยสั่งสมมาทางนี้โดยเฉพาะ แค่ได้ยินชื่อว่าพระพุทธเจ้า บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวก็มีโยมมาถวาย ก็เลยการปฏิบัติธรรมก็เลยสิไปได้เร็วกว่าสิโย สิเป็นการเป็นฆราวาส มีหมู่อยู่อีกเมืองหนึ่งคือกัน ได้หยังดีๆ สิฝากถึงกันอยู่ตลอด เป็นเพื่อนฮักแพงกันหลาย จิตใจเพิ่นบรรลุพระอรหันต์แล้ว แต่ยังบ่ทันได้บวช ได้ตายก่อน เพราะฉะนั้นเฮาจะฮู้ว่าการบรรลุธรรมเนี่ย บ่จำกัดว่าสิเป็นฆราวาสหรือเป็นพระพี่น้อง เป็นโยมก็คันบุญบารมีเฮาพอเนี่ย ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ นั่นคือมันยังบ่แม่นทางออกพี่น้อง บัดนี้การปฏิบัติธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย การบรรลุธรรมแต่ละคนมีหมู่อยู่อีกเมืองหนึ่งคือกัน ได้หยังดีๆ สิฝากถึงกันอยู่ตลอด เป็นเพื่อนฮักแพงกันหลาย การปฏิบัติคือเก่า เพราะว่าธรรมะแนวอื่นก็ฟังมาหลายแล้ว แต่เอาแบบว่าเฮ็ดจั่งใดคนเฮาจั่งสิหมด บ่จำกัดว่าสิเป็นฆราวาสหรือเป็นพระพี่น้อง เป็นโยมก็คันบุญบารมีเฮาพอเนี่ย ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ห่อได้หีบกล่องอย่างดี ส่งไปฝากเพิ่นพี่น้อง ส่งไปให้เพิ่น พอเพิ่นบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวก็มีโยมมาถวาย ก็เลยการปฏิบัติธรรมก็เลยสิไปได้เร็วกว่าสิโย สิเป็นการเป็นฆราวาส มีหยังดีๆ ก็สิฝากสิต้อนกันตลอด แต่มื้อหนึ่งพระราชาหมู่ที่เป็นหมู่น่ะ มื้ออื่นสิมาเว้าต่อ ชาได้พี่น้อง เป็นพระราชาอยู่ในเมือง พี่น้องเบิ่ง ผู้ที่บรรลุธรรมง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าเว้าคำสองคำเอง แต่เพิ่นบรรลุ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลของเก่า บุญเก่าที่เคยสั่งสมมาทางนี้โดยเฉพาะ แค่ได้ยินชื่อว่าพระพุทธเจ้า ชาได้พี่น้อง เป็นพระราชาอยู่ในเมือง ชาได้พี่น้อง เป็นพระราชาอยู่ในเมือง ความทุกข์พี่น้อง ผู้ละคนบ่เจอปัญหาหนึ่งก็ไปเจออีกปัญหาหนึ่ง จิตใจเพิ่นบรรลุพระอรหันต์แล้ว แต่ยังบ่ทันได้บวช ได้ตายก่อน เพราะฉะนั้นเฮาจะฮู้ว่าการบรรลุธรรมเนี่ย สิเป็นพระวะ เป็นฆราวาสหรือเป็นพระ แต่เป็นพระเขาเจ้ามีเวลาหลายพี่น้อง เฮายุ่งยากแต่เรื่องการปฏิบัติคือเก่า เพราะว่าธรรมะแนวอื่นก็ฟังมาหลายแล้ว แต่เอาแบบว่าเฮ็ดจั่งใดคนเฮาจั่งสิหมด มีต่างๆ นานาพี่น้อง มีต่างแต่ละคนหลายรูปแบบ แต่มื้อนี้ก็สิมายกให้ขี่ออกจากเลย เพื่อออกตามหาพระพุทธเจ้า นี่แค่บุญแค่สาได้พี่น้อง เป็นพระราชาอยู่ในเมือง ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้เขียนใส่แผ่นทองคำ บัดนี้การสิหนีปัญหาเหล่านี้ คนเฮาบ่ฮู้จักทางหนีปัญหา ผู้ละคนไปฆ่าตัวตายก็มี บัดนี้การสิหนีปัญหาเหล่านี้ คนเฮาบ่ฮู้จักทางหนีปัญหา ผู้ละคนไปฆ่าตัวตายก็มี แล้วยังบ่ทันได้บวชอยู่เด้ แต่ก็ถือเป็นพระคือกัน เพื่อว่ากิเลส เฮ็ดจั่งใดจั่งสิออกจากความวงเวียนแห่งวัฏสงสาร โดยเฉพาะในวัฏสงสารแต่ละมื้อคนเฮาเนี่ย สารพัด ก็เลยมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาเลยพี่น้อง ยกราชสมบัตินะให้อำมาตย์เลย แล้วได้ม้าตัวหนึ่ง บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวก็มีโยมมาถวาย ก็เลยการปฏิบัติธรรมก็เลยสิไปได้เร็วกว่าสิโย สิเป็นการเป็นฆราวาส เปิดออกมานะ ได้ฮู้แล้ว พอได้ฮู้ว่า มื้ออื่นสิมาเว้าต่อ การฟังธรรมคือเก่า ได้บ่ฮอดเวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง มีต่างๆ นานาพี่น้อง มีต่างแต่ละคนหลายรูปแบบ แต่มื้อนี้ก็สิมายกให้ สิเป็นพระวะ เป็นฆราวาสหรือเป็นพระ แต่เป็นพระเขาเจ้ามีเวลาหลายพี่น้อง เฮายุ่งยากแต่เรื่อง บัดนี้สมัยพระพุทธเจ้านี่ ผู้ที่บรรลุธรรมได้เร็วที่สุด จนพระพุทธเจ้าตั้งไว้เป็นผู้ตั้ง มีหมู่อยู่อีกเมืองหนึ่งคือกัน ได้หยังดีๆ สิฝากถึงกันอยู่ตลอด เป็นเพื่อนฮักแพงกันหลาย มีหยังดีๆ ก็สิฝากสิต้อนกันตลอด แต่มื้อหนึ่งพระราชาหมู่ที่เป็นหมู่น่ะ มีหมู่อยู่อีกเมืองหนึ่งคือกัน ได้หยังดีๆ สิฝากถึงกันอยู่ตลอด เป็นเพื่อนฮักแพงกันหลาย การปฏิบัติคือเก่า เพราะว่าธรรมะแนวอื่นก็ฟังมาหลายแล้ว แต่เอาแบบว่าเฮ็ดจั่งใดคนเฮาจั่งสิหมด สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็เป็นเวลาแห่ง ก็เลยมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาเลยพี่น้อง ยกราชสมบัตินะให้อำมาตย์เลย แล้วได้ม้าตัวหนึ่ง ขี่ออกจากเลย เพื่อออกตามหาพระพุทธเจ้า นี่แค่บุญแค่ขี่ออกจากเลย เพื่อออกตามหาพระพุทธเจ้า นี่แค่บุญแค่สลุได้คือกัน อย่างการปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นฆราวาสก็ปฏิบัติธรรมก็บรรลุได้คือกันพี่น้อง บ่จำเป็นว่าบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวก็มีโยมมาถวาย ก็เลยการปฏิบัติธรรมก็เลยสิไปได้เร็วกว่าสิเป็นการเป็นฆราวาส กิเลส เฮ็ดจั่งใดจั่งสิออกจากความวงเวียนแห่งวัฏสงสาร โดยเฉพาะในวัฏสงสารแต่ละมื้อคนเฮาเนี่ย สารพัดสิเป็นพระวะ เป็นฆราวาสหรือเป็นพระ แต่เป็นพระเขาเจ้ามีเวลาหลายพี่น้อง เฮายุ่งยากแต่เรื่องพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลของเก่า บุญเก่าที่เคยสั่งสมมาทางนี้โดยเฉพาะ แค่ได้ยินชื่อว่าพระพุทธเจ้า มื้ออื่นสิมาเว้าต่อ ห่อได้หีบกล่องอย่างดี ส่งไปฝากเพิ่นพี่น้อง ส่งไปให้เพิ่น พอเพิ่นแล้วยังบ่ทันได้บวชอยู่เด้ แต่ก็ถือเป็นพระคือกัน เพื่อว่ามีต่างๆ นานาพี่น้อง มีต่างแต่ละคนหลายรูปแบบ แต่มื้อนี้ก็สิมายกให้ได้พี่น้อง เป็นพระราชาอยู่ในเมือง ขี่ออกจากเลย เพื่อออกตามหาพระพุทธเจ้า นี่แค่บุญแค่มีต่างๆ นานาพี่น้อง มีต่างแต่ละคนหลายรูปแบบ แต่มื้อนี้ก็สิมายกให้ในข่าวว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้เขียนใส่แผ่นทองคำความทุกข์พี่น้อง ผู้ละคนบ่เจอปัญหาหนึ่งก็ไปเจออีกปัญหาหนึ่งได้พี่น้อง เป็นพระราชาอยู่ในเมือง ความทุกข์พี่น้อง ผู้ละคนบ่เจอปัญหาหนึ่งก็ไปเจออีกปัญหาหนึ่ง ทีนี้การสิหนีปัญหาเหล่านี้ คนเฮาบ่ฮู้จักทางหนีปัญหา ผู้ละคนไปฆ่าตัวตายก็มี พระพุทธเจ้า